เสียเสียให้ไผไปส่งมื้อน่ะ ให้พ่อเนาะ ทำไม ให้พ่อไปส่งแหน่ เอาให้พ่อไปส่งโรงเรียนแหน่ พ่อก็อยากไปโรงเรียนแหม ก็ให้พ่อไปส่งแหน่ ได้บ่ ทำไม กินข้าวหรือยังเนี่ย
ไม่
ให้พ่อไปส่งเนาะมื้อนี้เนาะ
อยากเบรกได้ ปิดไว้เด้อ อยากดูมา
ให้พ่อไปส่งเนาะ ทำไม แซ่บบ่ ทอดไข่ดาวกินเองก็เป็นใส่พ่อเบิ่งเด้อ ป๊าดทอดไข่ดาวก็เป็น
เอ้ยเอ้ย
อร่อยไหม
อย่าไม่ได้
จักบาทเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าเงียบบ่ เอ้ยมันกระเด็นออกไป
เอากระย้อยกินรถแล้ว แซ่บบ่โอ้ยเฮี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 ย มันสิเฮีย มันสิเฮียเด้อน่ะ ปลามันเป็นตาแซ่บเถอะวะ ปลา
โอ้ย
เอาเอาเฮียซะเนาะได้กินบ่เนาะ ได้กินบ่เนาะเอาเอาเอา ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ช่องอาริยามาดา ขอบคุณมากครับ